สวัสดีค่ะเพื่อนๆคลิปนี้เรามาทำผัดกะเพราเนื้อสับไข่ดาวกันนะคะเพื่อนๆวันนี้เราจะมีเทคนิคมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะผัดยังไงให้อร่อยนะคะผัดกะเพราไข่ดาวนะคะเพื่อนๆในส่วนของเนื้อสัตว์เพื่อนๆสามารถเลือกตามใจชอบได้เลยนะคะถ้าใครไม่ชอบเนื้อก็ใส่หมูหรือไก่อะไรก็ได้เลยนะคะ เรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะก่อนอื่นเรามาเริ่มปรุงเครื่องปรุงกันไว้ก่อนเลยนะคะเพื่อนๆเริ่มจาก น้ำปลานะคะใส่ลงไปนะคะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะอันนี้คือปริมาณเนื้อหมูประมาณสองร้อยกรัมนะคะเพื่อนๆเราใส่น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยซอสถั่วเหลืองนะคะเพื่อนๆ หนึ่งช้อนโต๊ะเช่นกันนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ จะไม่ใส่เยอะนะคะเพื่อนประมาณครึ่ง เอ่อหนึ่งช้อนโต๊ะพอค่ะ ถ้าใครชอบหวานมากก็ใส่เยอะกว่านี้หน่อยได้นะคะ ผงปรุงรสนะคะปลายช้อนนะคะ ตามด้วยซีอิ๊วดำนะคะเพื่อนๆ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะซีอิ๊วดำ น้ำมันหอยนะคะเพื่อน หนึ่งช้อนโต๊ะเช่นกันนะคะ เราจะผสมส่วนผสมทุกอย่างแบบนี้ไว้นะคะนี่คือเคล็ดลับนะคะเพื่อนเทคนิคแล้วผัดกะเพราของเพื่อนๆจะเป๊ะรสชาติอร่อยนะคะเราไม่ต้องไปเทใส่ทีละอย่างเวลาเราผัดนะคะเพื่อนโอเคนะคะเดี๋ยวเราไปผัดกันเลยค่ะ มาเริ่มทอดไข่ดาวกันก่อนเลยนะคะ เพื่อนๆตอนนี้นะคะ เราผัดให้แห้งนะคะ เราชิมเราขาดน้ำปลานะคะ ถ้าใครชิมแล้ว ขาดอะไรก็เติมในตอนนี้ได้เลยนะคะเพื่อนๆ เราชอบผัดผัดแบบแห้งๆนะคะ แล้วเราจะเติมซีอิ๊วดำลงไปอีกหน่อยนะคะ เราชอบดำๆนะคะเพื่อนถ้าใครไม่ชอบดำๆก็ไม่ต้องใส่นะคะ จัดใส่จานเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆข้าวกะเพราเนื้อไข่ดาวของเรานะคะ วันนี้นะคะ รสชาติเข้มข้นนะคะเพื่อนๆรับรองได้ว่าอร่อยนะคะ สูตรนี้นะคะเพื่อนๆลองเอาไปทำทานกันดูนะคะโอเคนะคะ คลิปนี้เราก็จะลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปของไอตันชาแนลด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ